เริ่มกันที่พิธีสวดพระอภิธรรมศพนายอำพลหรือว่าอากง SMS นะคะวันที่ 3 จะเริ่มขึ้นในช่วงหัวค่ำค่ะ ทางด้านของทีมข่าว Voice TV นะคะก็ได้มีการสอบถามเรื่องของการรักษาพยาบาลโรคมะเร็งตับของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาให้ข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าได้มีการดูแลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางครอบครัวก็ปฏิเสธว่าอากงไม่ได้รับการรักษาแต่อย่างใดค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณวีรนันท์กันหาค่ะ รายงานสดมาจากวัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เชิญค่ะคุณวีรนันท์คะ
ครับคุณร่มเกล้าตอนนี้ผมอยู่ที่วัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายอัมพลหรือว่าอากงนั่นเองนะครับวันนี้เป็นคืนที่ 3 แล้วนะครับยังคงมีประชาชน ซึ่งเป็นคนเสื้อแดงแล้วก็คนทั่วไปที่เป็นญาติสนิทรวมไปถึงคนที่รู้จักกับอากงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมีการสวดพระอภิธรรมศพนั้นเริ่มต้นในเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับตั้งแต่ในช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นนะครับญาติพี่น้องแล้วก็บุตรหลานของนายอัมพลหรืออากงช่วยการจัดสถานที่เพื่อเตรียมงานสวดพระอภิธรรมศพในวันนี้เป็นคืนที่ 3 ณ วัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้นะครับนปช.ยุโรปได้มีการจัดซุ้มดอกไม้รอบศาลาแห่งนี้ทำให้บรรยากาศสดชื่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะดอกเบญจมาศลิลลี่แล้วก็คาร์เนชั่นนะครับซึ่งเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ของอากงครับ ผมได้พูดคุยกับนางโรสมาลินซึ่งเป็นภรรยาของอากงซึ่งมาถึงที่วัดวันนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ เธอก็ยังมีอาการที่เหนื่อยแล้วก็เสียใจอยู่มากเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันรวมทั้งยังแสดงความเป็นห่วงผู้ต้องขังคดีหมิ่นสถาบันตามมาตรา 112 นะครับเนื่องจากถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพหลายอย่างโดยเฉพาะการประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีนอกเรือนจำนอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงการเรียกร้องไปยังกรมราชทัณฑ์ด้วยนะครับให้ดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังให้ดีกว่านี้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับอากงอีกครับ ส่วนการตรวจเรื่องของคุณภาพการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่คงจะต้องมีการปรึกษากับทนายความอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าพร้อมยืนยันว่าอากงนั้นไม่เคยออกมารักษาโรคมะเร็งด้วยการรับเคมีบำบัดจำนวน 7 ครั้งนะครับตามที่รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ไปฟังเสียงของประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้กันก่อนครับ
มันคาใจประชาชนตลอด
โดยส่วนตัวแล้วพี่รู้จักอากงมาก่อนไหมคะ
ไม่รู้จัก ไม่เคยรู้จักอากงแล้วก็ไม่ พูดยังไงว่า มารู้อีกทีคือแกโดนจับ แล้วเราก็พยายามคิดว่า อากงนี่คนที่ไหนทั้งๆที่นี่ก็คนสมุทรปราการนะคะ แล้วมารู้ว่าคือแกอยู่ซอยวัดด่านแล้วก็ มาดูว่าแกเป็นคนที่เงียบและเป็นคนที่สุภาพอากงนี่สุภาพมากนะ แล้วไม่ยุ่งกับใคร แล้วเป็นไปได้ยังไงว่าอากงอ่ะ จะส่ง SMS ขนาด ญาติแกยังบอกว่าแค่รับสายโทรแกยังมองแทบจะไม่เห็นละแล้วจะไปส่งยังไงลักษณะไหน อยากจะรู้
คือที่มาร่วมงานนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นกำลังใจคือ พวกเรา ที่ว่าที่มาเนี่ยคือ เห็นอากงเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม ความถูกต้องอยู่ที่ไหน มาตรฐานที่คุณตัดสิน20 ปีเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ถามว่าอยากจะถามว่าสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยชัดชัดเจ๋งเจ๋งอะ ทำไม ถึงไม่เอาความเลย
พระอภิธรรมศพในคืนที่ 3 วันนี้นะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปซึ่งจะเริ่มต้นในเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่วัดด่านสำโรงอย่างต่อเนื่องสำหรับเจ้าภาพในคืนวันนี้นั้นก็เป็นทาง สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึง นายอริสมันพงษ์เรืองรองแล้วก็ภรรยาด้วยนะครับที่จะมาเป็นเจ้าภาพในคืนวันนี้นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มศูนย์ประสานงานแดงลาดกระบังนะครับรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่อย่างเช่นเจ๊เตียงเบเกอรี่ห้างทองชัยวิวัฒน์แล้วก็กลุ่มแรงไม่หมดข้าวเหนียวแดงนะครับก็จะมาร่วมเป็น ประธานในการสวดพระอภิธรรมศพในคืนวันนี้ด้วยนะครับคาดว่าในคืนวันนี้น่าจะมีความคึกคักนะครับเนื่องจากว่านายอริสมันพงษ์เรืองรองซึ่งเป็นอดีตแกนนำนปชนั้นจะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ด้วยบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Voice News ช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวีรนันท์ค่ะ